ก่อนจากกัน ก่อนวันชีวิตผันแปร ไกลลับเกินตาแล ขอเธอจงอย่าลืมฉัน จิตผูกพัน สัญญาแน่นหนัก วอนรักอย่าจืดจาง แม้นานเพียงใด อย่าลืมวันที่เธอใกล้ วันสดใสเคียงข้าง เธอคือดาวส่องนำชี้ให้มองเห็นทาง และเป็นเครื่องราง คอยขวางคอยป้องกันภัย อย่าลืมฉัน ประดับเรือนแหวนวงน้อย สีม่วงงามพรายพร้อย ย้ำลอยสะกิดเตือนใจ อยู่แห่งใด แม้นไกลจะห่าง วอนขออย่าลืมกัน รักแท้บูชา กี่มรสุมโถมมา จงอย่าล้าแรงวัน เธอคือจอมเจ้าชีวิตจนชั่วนิรันดร์ โปรดอย่าลืมฉัน ผู้เหลือจำนันรักใคร อย่าลืมฉัน ประดับเรือนแหวนวงน้อย สีม่วงงามพรายพร้อย ย้ำลอยสะกิดเตือนใจ อยู่แห่งใด แม้นไกลจะห่าง วอนขออย่าลืมกัน รักแท้บูชา อีกมรสุมโถมมา จงอย่าล้าแรงวัน เธอคือจอมเจ้าชีวิตจนชั่วนิรันดร์ โปรดอย่าลืมฉัน ผู้เหลือจำนันรักใคร